สวัสดีครับผมนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพี่ปกรณ์ครับมา
ครับผม
มาติดไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ให้พี่ปกรณ์แล้วก็แวะเยี่ยมสวนโคกหนองนานะครับตามที่เห็นในรูปแล้วมาเห็นของจริงเนี่ยสุดยอดมากเลยนะฮะ
อ่า ครับ เป็นยังไงครับ
เอ่อทองเต็มไปหมดเลยครับ
<laughs> หอมทองหอมทอง
ครับครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับ
ให้ดู
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับพี่ ไม่ถึงนี่
ประมาณแปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับแปดเดือน
ครับผม แต่ว่าพื้นที่จริงๆตรงนี้ก็ ทำเกษตรมาเนี่ยมันมันอาจจะประมาณสักสองสองปีกว่าๆแล้วสองสามปีแล้ว
อืม
แต่ว่าการที่เราจะเริ่มมาขุดโคกหนองนานี่คือแปดเดือนนะครับ
ครับ
แต่กล้วยเราก็ปลูกก่อนนะไม่ได้หมายความว่าแปดเดือนได้ขนาดนี้ใช่ กล้วยนี่จะปลูกก่อนประมาณสัก
ปลูกก่อนแล้วก็ขุดวนเอาใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ครับถัดจากนั้นก็ให้เข้ามาจัดการเลย ก็เลี้ยงปลาได้ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วครับ
อันนี้ปลาอะไรบ้างครับนี่
เออบ่อนี้ผมจะลงปลาปลาดุกครับอืม
โอ้ปลาดุก อืม
เอาขึ้นกินหลายรอบแล้ว
ครับ
อืม มีเบ็ดด้วย คือจริงๆหลายๆคนถามว่า คือมันเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะถามว่า ถ้าทำแบบนี้เมื่อไหร่จะได้ทุนคืน
อืม
ก็ผมก็มองว่าจริงๆ ไอ้คำคำว่ากำไรทุนคืนก็คือหนึ่งเลยครับ เราได้มาหว่านอาหารปลาแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ถ้าเราไปสวนสุขภาพสวนสาธารณะ มันก็ต้องลงทุนนะ
ใช่ครับ และอย่างมันไม่ได้ feel มันไม่ใช่ของเรา
อ่าอันนี้คือแบบนี้เราหว่านแบบนี้มันก็เป็นของเรานะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะแบบเป็นอาหารให้เราได้ด้วย มีเบ็ด
ตัวเท่าๆกันเลยนะพี่นะ
ก็โอเคครับ
อ่า
บางครั้งมันจะมีพวกปลานิลปลาตะเพียนที่มันหลุดมาจากบ่อข้างๆด้วย
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้ครับ
โอ้ดูในคลิปนี่ มาดูของจริงเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ
คนละเรื่องใช่ไหม
ใช่ครับและอย่างคือเอากินได้แล้วไอ้นี่ดักนกเนาะ
อืม ใช่ครับป้องป้องกันพวกเหยี่ยวพวกกา
ดักนก อืมเวลามันโฉบเฉี่ยว
อ่า มา อันนี้ก็ดักได้หลายตัวแล้วนะ
อืม
<laughs> และที่สำคัญ ในน้ำมันมีปลา
ครับ
เราก็ได้อาหาร ส่วนน้ำพอมันอยู่บริเวณบ่อ มันจะทำให้เกิดความชื้นเห็นไหมครับ ดูกล้วยดูอะไรมันก็จะเป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่านั่นแหละครับ
อืมอืมอืม
คือกำไรที่มันเกิดขึ้น
ครับ แล้วก็พวกขี้ปลาขี้อะไรก็เป็นปุ๋ยข้างๆตับอีกเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้
แล้วเราน้ำผมก็จะมีสองระบบนะ คือใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์ดูดน้ำใส่ถัดจากนั้นก็จะมีหอยโข่งดูดจากบ่อปลาขึ้น
ครับไปบำรุงอีกที
แล้ว อ่าบำรุงเพราะว่าน้ำจากบ่อเลี้ยงปลามันค่อนข้างที่จะ
อืม
ดีกว่าน้ำบาดาลเนาะ
แล้วเราดูวิวตรงนี้พี่เป็นอะไรที่แบบเรามาให้อาหารปลาแล้วเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ
โอ้
ดูแล้วก็กล้วยเนี่ยแบบมันสวยจริงๆนะ กล้วยสวยจริงๆ แล้วกล้วยหอมทองแค่นั้นเลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หอมทองไหมพี่
อืม หอมทองด้วยหอมเขียวด้วยครับ
อืมหอมทองด้วยหอมเขียวด้วย
อืม
นะครับ ในตลาดที่เขาขายเนี่ยเนี่ยครับ ผมคิดว่ามีคนมาจองไปหมดแล้วมั้งหรือขายแค่ในชุมชนก็ไม่พอแล้ว
คือประมาณว่าแค่แค่บอกว่าตัดกล้วยแค่โพสต์ลงก็
ตัดกล้วยแค่นั้นนะ
หมดแล้วแหละครับ
<laughs> เหมือนกันเหมือนมันมันม่วงญี่ปุ่นน่ะ นะครับผมเองก็ขายในชุมชนอยู่ นะครับคือจริงๆถามว่ามันได้ทุนไหมมันได้แต่มันอาจจะไม่ได้ในรูปแบบเงินที่เราลงทุนไป
อืม ครับผม
ได้ความยั่งยืนได้อาหารน่ะง่ายๆเออพูดอยากกินปลาย่างใช่ไหม
อืม
แต่ว่า <laughs> ผม ผมเลี้ยงเหมือนกันนะนี่ตะเพียน
อืม อืม
นานๆได้เอากินทีแล้วเอากินทีหนึ่งอะได้แค่ตัวเดียวแต่ว่ามันใหญ่ไงมันก็เลยว่า
<laughs> เหรอ มันใหญ่ <laughs> อ๋อสาเหตุที่เอากินตัวเดียวเพราะมันตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ และอย่างเราตบเอาเราตบเอา
อืม กล้วยเรามีแล้ว ก็คือสับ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 ให้เนาะถัดจากนั้นลำที่ผมก็จะเห็นเป็นเครื่องสีข้าวก็มีแล้ว
ครับ น่านั่นครับ
แต่ด้วยด้วยด้วยเรื่องของเวลาเราไม่ได้มีแบบนั้น
เวลาเราใช่ครับบางที
อืม
คือแม่ผมที่ทำได้เพราะแม่เขาเขามีเวลาตลอดเขาชอบคนชอบคนแก่นั่นทำ
อยู่ตลอดเนาะ อืม ครับผม
อย่างผมเองก็จริงๆไม่ได้ค่อยได้ให้นะมีแต่แม่เขาดูแล
อืม อืม <laughs> ครับผม
<laughs> แต่ว่าเราซื้อมาเราเราหาพันธุ์ปลามาเรื่อยๆครับ
อืม อีกสองปีอีกสองปีถัดจากนี้เนี่ยครับข้างหลัง
นี่
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมผมโตขึ้นมา
ครับผม ครับ
แล้วก็ถามว่า ถ้าเราจะให้มันได้กำไรเพียงแค่ปีสองปีมันอาจจะยากหน่อยแต่ถ้าจะไปมองถึงอีกสี่ห้าปีที่มันจะเป็นแหล่งอาหารให้กับลูกหลานเราเนาะผมว่ามัน
อืม
มันก็แล้วแต่มุมมองเนี่ยแหละถ้าจะว่าไปเดี๋ยวจะว่าแบบ
อืม
พูดแต่เข้าข้างตัวเองนะก็เลยแบบนะเราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราถึงได้ทำนะครับ
ครับ <chuckles> อ่า เรามันอยู่บ้านนอกอ่ะ <chuckles> เอาอย่างว่ามีพื้นที่อย่างนี้ก็ปลูกปลูกไว้กินเองบ้างอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ครับผม <laughs> ครับผม อืม บ่อนี้จะเป็นปลาดุกครับปลาดุกกับปลาหมอเทศอ่าแต่จากนั้นบ่อนี้จะมีมีกุ้งด้วยนะครับกุ้งก้ามกราม
อ๋อแยกเลยเนาะพี่ อืม
กุ้งก้าม
จับว่ากรามด้วย
แต่ว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นนะแต่ว่าเขาเขาจะอยู่ข้างล่างกุ้งก้ามกราม
เหมือนว่ากลางคืนมาส่องดูไหมพี่มันมันจะขึ้นมาขอบๆนะ
อยู่ด้านข้างครับใช่ครับ
ใช่ครับ เออ
อืมอืม <laughs> บ่อนี้ไฮไลท์เลย
ปลาคาร์ฟนี่หว่า
<laughs> ปลาทับทิม
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
อืม
โอ้โห
โอเคไหมครับ
นี่คือ
มันเป็นอะไรครับต้องให้อธิบายเลยอ่ะ
คือ
ถ้าถ้าตกไปนี่ก็จบ
อืม
<chuckles> คือสิ่งที่ คนเป็นแสนเป็นล้านคนต้องการนะฮะเพราะ
<laughs> ครับ
คนประเทศเราก็มีหลายล้านคนเนาะแต่อย่างน้อยเป็นสิ่งที่คนหลายแสนคนต้องการแบบนี้
ครับผม ครับ
นะครับ เราไปดูใน YouTube ดูในอะไรบางทีเราอยากให้เกิดขึ้นกับเราตุ้มตรงนั้นเลยอะแต่จริงๆการดำเนินกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยเราใช้เวลาแบบอยู่กับมัน
อืมฮึ
กว่ามันจะมาขนาดนี้แต่พอมันมันได้ขนาดนี้แล้ว มันจะเป็นอะไรที่แบบเป็น feel อีก feel หนึ่ง
ใช่ครับ
ให้อาหารปลาไม่ใช่ของสาธารณะนะเว้ยอะไร <chuckles>
<laughs> เมื่อวานผมได้เข้าไปดูใน อ่า ในเพจใน YouTube นะ
ครับ
ในเขตกรุงเทพเนี่ยเขาจะขุดโคกหนองนาขายเลยไร่ละสองล้านสองโอ้โห
อืม อ๋อ
มีบ่อปลามีนั่นนู่นนี่ให้แต่ว่ายังไม่ได้สวยขนาดนี้นะก็เป็นเพียงแค่ขุดแล้วก็จะมีมีบ้านมีอะไรให้อ่า
อืม ขุดแล้วเตรียมแล้วใช่ครับคุณเข้าไปอยู่ซื้อคุณทำต่อ
อ่าใช่ครับผม
เอออันนี้ก็โคกหนองนาของคนที่มีเงินอยากอยากแบบตุ้มเลยก็มีเนาะเออฉัน
ใช่ครับ อืมครับผม
ไปซื้อโคกหนองนาเลยได้ที่ได้โคกหนองนาพร้อม
อืม
เออแบบนั้นก็มี
ครับก็จะแบ่งสรรปันส่วนแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันหรอกครับแล้วก็ต้องทำตามกำลังแล้วก็ตามลักษณะพื้นที่
ครับ ครับ
บางพื้นที่มีน้ำจากบนผิวดินแต่ของผมนี่คือต้องใช้โซลาร์เซลล์
ผมเหมือนกัน <chuckles> ผมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> อืม
โซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การลงทุนกับโซลาร์เซลล์มาทั้งหมดอ่ะบางคนถามว่าทำไมไม่เดินไฟเข้าทำไมไม่อะไรคือในสถานที่เราอยู่มันไฟไม่ถึงอยู่แล้วอืมแล้วบางทีเราต้องการใช้โซลาร์เซลล์มาตั้งแต่แรกเพราะมันตอบโจทย์ในในหลายๆเรื่อง
อืม ครับ อืม
นะฮะ
อนาคตเนี่ยก็ เหมือนน้องๆพูดนะว่าอาหารปลาจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะทำแบบนี้ก็มีหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาแหละว่า เขาไม่อยากจะให้อาหารปลาแบบนี้เพราะว่ามันในในอาหารปลาก็จะมีสารเร่งนั่นนู่นนี่เนาะ
อืมอันนี้อันนี้
เราไม่เราไม่ได้ปฏิเสธแต่เราก็มองว่าอนาคตเนี่ยมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ครับ ใช่ครับเราเราค่อยทำคือเหมือนว่ายังไงเอาแบบนี้ไปก่อนพอเดี๋ยวจะเดินไปจุดนั้นเองจะเดินไปจุดที่เราจะสับหน่อไม้สับไอ้กล้วยมาให้ปลาเอง
อ่า ครับผม อืม ใช่ครับ
สับกล้วยสับอะไรถึงจุดนั้นของมันเองผมคิดอย่างนี้เสมอ
อืม ครับ
เวลาบางคนแนะนำผมว่าทำไมไม่เผาถ่านเองทำไมไม่อะไรเองช่วงทำมาแรกๆทุกวันนี้ก็เผาถ่านละ
อืม
แล้วเผาถ่านนะก็ทำไมไม่เก็บน้ำส้มควันไม้เดี๋ยวมันจะไปถึงจุดนั้นเออมันเป็นใช่ครับ <laughs> เออ
ค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหม มันคงจะไม่ไปแบบทีเดียวเลยเนาะ
มันเป็นเส้นทางเดินอ่ะถ้าเราเดินเส้นทางนี้แล้วก็ต้องไปแบบนั้นได้ถ้าเราถ้าเราทำมัน
อืม ครับ บ่อนี้จะมีปลาดุกด้วยฮะลูกชาย เวลาตกปลาได้เนาะ
ครับ
มันตัวเล็กเขาก็จะเอาปลาดุกมาโยนลง
อืม
<laughs> เห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เรียกว่ากำไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเบ็ดขอบบอเนี่ยลูกชายลูกสาวมาเล่นตอนเย็นๆมาเดินแทนที่เราเราจะไปวิ่งเล่นในสวนสาธารณะใหม่ละสวนสาธารณะของเราเอง
อืม อืม ใช่ครับ
ให้อาหารปลาถ้าเป็นในสวนสาธารณะเราให้แล้วให้เลยแต่นี่
อืมนี่แล้วก็
อาหาร
มีไฟล่อให้แมลงอีก
ใช่ครับ
นะฮะไม่ต้องไปอะไรมากมายทุกวันนี้ติดไฟแมลงก็ตกลงกิน
อืม โอ้มานะครับครับผม หุ่นยนต์ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เด็กๆเขาทำมาส่งเนาะมันเป็น
อืม
วิชาที่ให้เด็กๆได้ทำอ่ะเป็นของเล่นเชิงวิทย์น่ะ ให้ลองเขาเรียกว่า การประดิษฐ์สิ่งที่มันเหลือใช้จากธรรมชาติที่เรามองเห็นกระทิ้งเห็นก็ที่เอาไปไหนนะบอกเอาไปทิ้งครับครูส่งงานแล้วเอ้าเอาแล้วขนขึ้นรถมาครับผมก็เลยมาตั้งไว้แล้วก็ที่สำคัญที่สุด
เออ ไล่กาได้ดิ
ถูกต้องครับไล่กาครับนี่กาไม่มาเลยครับนี่
<laughs> เออ
เนี่ย สังเกตดูนะครับกล้วย ใบเขียวไหมครับ
คือเขียวมากสวยมาก
อืม อืม
นะครับและพื้นที่รอบๆไอเนี่ยมันชื้น
ครับผม
มีความชื้นอยู่ตลอดเวลามันแก่แล้วพี่
มันสวย ครับผมนี่อันนี้ถูกแล้วครับ
อืม น้ำว้าปะ
ใช่ครับมา ถูกแล้วนี่ นี่
เออ
ขนาดมาดูทุกวันนะนี่
คือกล้วยอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำจริงๆตอนนี้จริงจังก็คือเอาไปตากเองเคยเคยมาอยู่ครั้งแรกแล้วกล้วยสุกกินกินไม่หมดครับ
อือฮึ
เอาไปตากมันรสชาติเหมือนที่เขาขายเลยครับ
โอ้
อืม
แค่ตากเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่ครับตากห้าวันแล้วเอามานึ่งก็เอาไว้เก็บไว้กินกับกาแฟกินกับอะไร
ห้าวัน อืม
นี่คือ คือกล้วยที่แบบสวยมาก
ถือถือว่าโอเคครับเมื่อเปรียบเทียบกับฝั่งนู้นแล้วจะแตกต่างกันอยู่
ๆครับอันนั้นเพราะอะไรครับฝั่งนั้นน้ำไม่ได้เหมือนนี้
ตัวนั้นตัวนั้นเป็นดินทราย
เป็นดินทราย
แต่ตัวนี้จะเป็นดินเหนียวเห็นไหมครับสังเกตดูจะเป็นดินเหนียวผมผมไปดูหลายๆที่มาแล้วว่า
อืม
ดินเหนียวจะเหมาะกับกล้วยน้ำว้า
อ๋อ
นี่ครับน้ำต้องถึงด้วยการที่มันเป็นแบบนี้เห็นไหมครับถึงแม้จะเป็นฤดูแล้งแต่ใบเขียวมาก
อืมเขียวจริง
อืม มันมีน้ำมันมีอะไรเราต้องใช้นวัตกรรมและก็เทคโนโลยีทุกวันนี้
ครับ เอ่อตอนที่มากับดอนตอนนั้นปลูกแตงโมอยู่เลยมานั่งกินแตงโมตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ใช่อ่ะตอนนี้ก็คือติดตามมาทุกวันนั่นแหละเห็น
ใช่ แตงโม ครับ
ลงคลิปอันนี้ไม่ได้มาดูสักที
อืม
<laughs> นะ
ด้านนู้นก็ไปดูกล้วยด้านนู้นกล้วยเพียงก็ประมาณตอนนี้ก็จะเป็นบ้านกลางสระน้ำ
ครับ ครับ
ทางเข้าตัวนี้ก็จะเป็นที่กางเต็นท์
อืม
นั่นคือสิ่งที่คิดไว้
ครับแต่อย่างน้อยต้นไม้ต้องปลูกก่อนเพราะมันต้องใช้เวลาเนาะอย่างน้อยถึงตอนนั้นมันก็โตแล้วเราก็สร้างไม่ต้องมาคือบางคน
อืม ใช่ครับผม
มีอย่างหนึ่งการทำโคกหนองนาบางทีบางคน รอเกษียณแล้วมาทำ
โอ้ใช่ใช่ครับ
อืม อันนี้ในที่สวนของผมมันก็คือโคกหนองนาในของผมเหมือนกัน
อืม
พอมีทั้งโคกทั้งหนองทั้งนาโอเคแล้วแต่ใครจะอย่างพี่จัดแบบนี้
ใช่เลย ครับ
คือโคกหนองนาของฉันน้อยๆแบบนี้
อืม ครับ
บางคนอยากมีงบมากอยากเอาสวยๆเพื่อทำรีสอร์ททำอะไรโอเคลงทุนก็ได้ได้หมด
อืม
แต่ผมเห็นว่ามันทำได้เลยนะครับเด็กใหม่เนี่ยที่แบบรู้สึกว่าอยากกลับมาอยู่บ้านเนี่ยโคกหนองนาเป็นอะไรที่ทำได้เลยนะเอาเงินโบนัสเอาอะไรมาขุดสระไว้แล้วปลูกพืชไว้ทำระบบน้ำแล้วไปทำงานต่อ
อืม อืม
เรายังมีเงินหมุนเวียนใช้
ครับผม
ช่วงวันหยุดเราก็กลับมาดูแล
อืม
ชีวิตมันจะเขาเรียกว่าอะไรชีวิตมันจะมีความหมายมากขึ้นนะ
ครับผม อย่างของพี่ก็เหมือนกันนงของพี่นี่คือเราไปดูได้หลายที่ด้วยความที่เราไปดูได้หลายที่คนส่วนใหญ่ที่ทำโคกหนองนาคืออย่างที่บอกว่าคนวัยเกษียณ
เกษียณ ใช่ครับ
พอวัยเกษียณเขาจะเดินรถผักรถอะไรเขาก็ไม่มีแรงไงเราก็เลยย้อนกลับมาคิดว่าปลายทางของทุกคนส่วนใหญ่ก็ต้องกลับมาอยู่แบบนี้
ใช่ครับ
แล้วแล้วทำไมถึงเราไม่ทำก่อนที่เราจะเกษียณพอเราเกษียณปุ๊บเรามาเก็บผลผลิตเลย
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเนี่ยก็ต้องมาทำแบบนี้
เกษียณแล้วพักผ่อนเลย
ใช่ครับ
<laughs> ไปมานอนกระท่อมมีร่มไม้ได้เลย
ถูกต้องครับมะพร้าวก็เนี่ยขุดในระหว่างต้นก็จะขุดหลุมไว้เวลาเราปล่อยน้ำเข้ามาปุ๊บ
อืมมันก็จะขัง
มันก็จะซึมลงไป
ได้นาน
เนี่ยครับความชื้นตรงนั้น มัน มันก็จะกระจายมาที่ตรงนี้
อืมโอ้โหปัก
ในขณะ ในขณะที่ ในน้ำมันมีปลาเนี่ยข้างบน
ครับ
เห็นไหมเนี่ยกล้วย
สวยนะแบบมันเครือมันมันโอเคมากเลย
ขนาดเป็นช่วงฤดูแล้งนะ
ใช่ครับ
มันมันก็ถือว่าโอเคเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเกษตรสมัยใหม่มันไม่ใช่เพียงเพียงแค่ว่าเราจะต้องรอแค่ฟ้าฝนเนาะ
ใช่ครับมันต้องบริหารจัดการให้ได้
เราก็ต้อง รู้จักบริหารจัดการรู้จักการต่อสู้กับธรรมชาตินะถ้าอย่างนั้นเราก็จะเป็นเหมือนไดโนเสาร์อ่ะ สูญพันธุ์
ใช่
<laughs> นี่ทำก็ไม่ค่อยมีคนเห็นด้วยนะเขาก็มองว่า พอพื้นที่ตรงนี้เขาจะปลูกอ้อยปลูกมันนะ
อืม
ก็ก็เลยเขาก็บอกว่าทำไมไม่ ลงอ้อยลงมันมันจะได้เหมือนกับที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้
อืมมีที่เราที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ตั้งแต่โควิดเนาะบางทีถ้าเราต้องกักตัวถ้าลูกหลานเราจะต้องมากักตัวที่บ้านเนี่ย
ครับ
ออกไปไหนไม่ได้แล้วอาหารน้ำเรายังไงนะ
อืม
คือตัวนี้ถ้าแบบมัน ถ้าโควิดรอบนี้หายไปอีกแล้วมันมาอีกแล้วลอกหนึ่งแล้วลอกแบบ หนักๆอย่างเงี้ยจะต้องแบบ คือหลักๆแล้วที่เราต้องการคืออาหารน้ำ
อืม
ยารักษาโรคนี่คือ standard ตัวจริง
ครับ
ยังอยู่ยังไม่หายไป
อืม
ยังไงคนเราก็ต้องแบบการแบบนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราทำก็คือตัวนี้แหละน้ำ
อืม
ข้าว
ตอบโจทย์เลย
เอาไว้กินใช่ครับอาหารเรา
สองสามปีแล้วมาเนี่ยได้ไปกินเงาะเนี่ยเงาะข้างล่างจะปลูกเงาะง่ายเงาะ
มีเงาะด้วยอืม
ผมมองว่าคืออยากจะกินอะไรก็ปลูกเอา
ครับ
อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก
ครับ
อืม
อันนี้ยิงจากปั๊มเนาะ
ใช่ครับ
ก็ให้
เนี่ยมันกระจาย
เลี้ยง ไอ้ความชื้นตรงนี้
เนี่ยก็จะขุดก็จะขุดเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆไปรอบสวนครับนี่นะครับ เหมือนปลาคาร์ฟเลย
โอ้ อันนี้
ปลาทับทิมอย่างเดียวครับ
อันนี้ปลาทับทิมอย่างเดียว
ใช่ครับผม สังเกตดูนั่นมันจะไม่ค่อยโต
เออน้องเหมือนกันที่ที่ผมเลี้ยงที่บ้านอ่ะโอ้ย
อืม นั่นนั่นกบกบธรรมชาตินั่นน่ะ
มีกบอีก
โอ้ตัว
ไม่ได้เลี้ยงนะครับเนี่ย
<laughs> เออ
อืม <laughs> ตัวใหญ่ด้วย
มันมันโตช้าเนอะพี่เนาะ
ครับผม
ปลาทับทิมที่ที่บ้านก็ใส่ไว้อยู่นะแต่ว่าเห็นเหมือนตัวเท่าเดิมเท่าเดิม
อือฮึ
ใช่เท่านี้
ปลาทับ
เออ
ปลาทับทิมจะโตช้าครับโตช้ากว่าปลานิล
อืม
อืมเป็นปลาที่
แต่ปลาที่โตเร็วคือปลาตะเพียนค่ะ
ปลาตะเพียนเนี่ยซัดเอาซัด
เออ
โอ้
เอาเลย
ปลาตะเพียนเนี่ยโตไวจริง
ตัวใหญ่
ไม่รู้มันกินอะไรมันโตเร็วมากเลยนี่
ตัวไวมาก
โอ้แบบผวาเลยตบขึ้นมาบางทีแบบโอ้โห
กินไม่หมดใช่ไหม
ย่างเกลือ <laughs> แต่นานกว่าจะตบได้พี่ <laughs> เหยื่อก็คือแตงโมที่ปลูก
<laughs> อ๋อแตงโมเหรอ
แตงโมไอ้แตงไทยใช่ครับเอามาตกปลาเนี่ยลองลองลองดูก็ได้ <laughs> แตงโมสุกเขากินเลย
อืม อืม แค่เราเดินมาแค่นี้มัน มันเป็นการผ่อนคลายเป็นความสุขนะมันคือกำไรที่นอกเหนือจากคำว่า
ใช่ครับ
เมื่อไหร่จะได้ทุนคืน
อืมคือผม ผมก็เจอคำถามแบบนี้มาเยอะ ทำแบบนี้เมื่อไหร่จะได้
แล้วก็ดูทาง
ครับ
YouTube อยู่เนาะ
แต่ว่าผมไม่ได้ปลูกอะไรมากเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สระค่อยๆปลูกไปเรื่อย
อืม ครับ
แต่ว่ามาอยู่สามปีกว่าเนี่ย ผลผลิตเริ่มเห็นละ
อืม
ต้น ต้นมะพร้าวเราเนี่ยสูงก็คืออีกสองปีก็ได้ผล
อืม
ต้นอะไรที่ปลูกยากที่สุดแล้วได้ผล ช้าที่สุดคือต้นหมาก
หมาก
ใช่ครับ <laughs> จากสามสิบต้นเหลือต้นเดียว
อืม ไม่รอดเหรอ
ไม่รอด ง่ายที่สุดกิมจู
<laughs> กิมจูเหรอ
ห่อไม่หวานไม่ไหวห่อได้ก็คือได้กินไม่ได้ห่อแล้ว <laughs> อ่านะฮะ
อืม ไม่ได้ห่อก็ ก็ได้กิน <laughs> ได้กินอยู่นะ
ได้กินได้กินไอห่อห่อตัวใกล้บ้านที่เราเก็บกินจริงๆ
อืม ครับ
ครับอืมก็ตามนั้นและอย่างผมระบบน้ำมาก่อน
อืม อืม
ระบบน้ำกว่าจะยิงสปริงเกอร์รอบสวนได้เนี่ยก็คือลงทุนมาเรื่อยๆแต่เราหาระบบน้ำแหล่งน้ำก่อน
อืม ครับ
แล้วปลาก็ค่อยมาลงทีหลัง
อืม
นี่ก็ก็พอ ใช่ครับผม
ถึงแม้ระบบข้างนอกจะเป็นยังไงแต่ หนึ่งเดือน
ครับ
คิดว่าเราอยู่ได้นะ
ได้ครับแล้วก็อีกอย่างเราไปเราต้องทำงาน
อืม อืม
เราเราต้องหางานเราไม่ได้มาอยู่เหมือนแบบมาอยู่แล้วก็มาเที่ยวมาอยู่เฉยๆอ่ะ
อืม
คือจะปลูกมันจะทำนาข้าวอะไรก็ตามเลี้ยงวัวอะไรก็ตามมันก็คืองานเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่บ้านนอกแล้วเราทำงานอย่างสุจริตเนี่ย
ครับ
มันจะได้คุณค่าของชีวิตครับถ้ามันมัวเที่ยวเตร่อะไรมันก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> เราใช่ครับ
มันก็จะหมดไปแต่ละวันมันผ่านไปเร็วครับ
ใช่ครับแล้วก็งานที่เราทำมันจะมีความสุขกับงานแล้วก็จะ จะจะอยู่ได้เองแต่ว่าแน่นอนเรื่องรายได้ต้องมี
ครับผม
ครับมันไม่ใช่เรื่องสวยหรูมากเราต้องหารายได้ให้ได้
อืม
อืมตัวนี้เป็นกฎแข็งเลย
อืม
ถ้าเรามีหนี้เยอะๆมาอยู่บ้านหารายได้ไม่ได้ก็จบ
จบเลย
อ่า
ไม่ได้เนาะ
ครับ
อืม
โอเคครับผมนะครับวันนี้มา
ครับผม
เยี่ยมพี่ปกรณ์มาชมสวนสวยจริงๆนะครับใครที่อยู่ละแวกนี้อยากมาดูของจริงก็
ครับผม อืม
มาได้แต่นัดพี่ปกรณ์ก่อน
ครับผมเท่านั้นล่วงหน้า
<laughs> ใช่ครับเพราะพี่ปกรณ์เป็นเป็นครูด้วยก็ได้เสาร์อาทิตย์แต่ว่าเป็นครูคือทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแบบ
เป็นเสาร์อาทิตย์นะ <laughs> ครับผม อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เกษียณง่ายๆ
ยังยัง
กว่าจะเกษียณน่ะ ผมว่าได้นอนเปลนอนอะไรแล้วนะฮะใช่ครับ
สบายแล้วฮะ
อันนี้ก็คือทำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผม
<laughs> อืม
อย่าลืมติดตามทั้งสองช่องเลยนะครับพี่ปกรณ์ช่องใหญ่มาก
ครับผม
ตอนนี้ก็จะถึงล้าน subscribe ครับแล้วก็บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน
ครับผมครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ